สวัสดีครับ ผมหมอภาริสจากเพจ Stroke Bootcamp นะครับนะคำถามคือคนไข้ถามว่าผมผ่าเอ็นไขว้หน้ามา แปด เดือนแล้วก็คือ เอ ซี แอล ผ่ามา แปด เดือนแล้วแต่ยังรู้สึกขัดขัดในข้อเวลายืดขาตรง พองอขาก็มีเสียงดังกรอบอีก หรือมีเสียงกึบกึบไม่เป็นธรรมชาติอยู่ในข้อเข่าเป็นเพราะอะไรนะครับ การผ่าซ่อมเอ็นนะครับ โดยเฉพาะเอ็นไขว้ข้างในข้อเข่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะต้องใช้การออกกายบริหารภายใต้การควบคุม หรือเรียกว่าทำโปรแกรมฟื้นฟูกันเป็นเวลา หกถึงสิบสอง เดือน การ หก เดือนเนี่ยไม่ใช่แค่รอให้เอ็นที่ผ่าซ่อมมันยึดติดกับกระดูกแข็งแรง แต่มันเป็นการเทรนกล้ามเนื้อหน้าขาหลังขาให้ทำงานเข้าคู่กัน เพื่อประคองข้อเข่าให้มั่นคง ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งกระโดดที่มีแรงกระแทกกระทั้นมากระทำกับข้อเข่า ให้ข้อเข่านั้นมันเอาอยู่ มันนิ่ง มันแน่น มัน มันไม่คลอนแคลน เอ็นที่ซ่อมเอาไว้เนี่ยช่วยยึดข้อเข่าก็จริง แต่ว่าลำพังแรงเอ็นจะไม่สามารถให้ข้อเข่าอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง แล้วก็รับแรงกระแทกกระทั้นต่างๆได้อย่างปลอดภัยเลย หมายความว่าต่อให้เราซ่อมเอ็นแล้วถ้าเราไม่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้ดี ไปวิ่งไปกระโดดมีโอกาสเอ็นขาดกลับมาอีก ทีนี้ในกรณีของคนที่มีเสียงขัดในข้อเข่านะครับ หลังผ่าตัดก็ดี แม้ไม่ผ่าตัดก็ดี มันเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ครับว่าการเคลื่อนไหวที่ข้อเข่านั้นไม่ราบรื่น ก็คล้ายกับเราเปิดประตูเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมา ถ้ามันลื่นดีมันต้องไม่มีเสียง แต่ถ้ามันมีความเสียดทาน มีเอียดอาร์ต มีกึกกัก ก็แปลว่าผิวสัมผัสหน้าข้อนั้นไม่เรียบ การที่ผิวสัมผัสหน้าข้อไม่เรียบ ถ้าทำกายบริหารไปเรื่อยๆ มันเรียบขึ้นได้ หรือบางทีจังหวะในการเคลื่อนไหวการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างที่เล่าเมื่อกี้นี้ มันไม่มั่นคง มันไม่พอดี ทำให้การเสียดเสียดสีกันของผิวหน้าข้อหรือหมอนรองข้อ เกิดการแรงขบ แรงเบียด เกินกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้มีเสียงลั่น เวลาที่งอ เวลาที่เหยียด การจะหายได้ก็คือต้องฝึกกายบริหาร ลงน้ำหนักบังคับขาให้งอบังคับให้เหยียดในมุมต่างๆ แต่ต้องทำแบบไม่ให้บาดเจ็บ ถ้าสามารถบริหารได้ มีแรงต้านได้ แต่ไม่เสี่ยงบาดเจ็บ ทำไปเรื่อยๆ ความมั่นคงจะดีขึ้น แล้วเสียงก็จะหายลงไป เป็นสัญญาณว่าความมั่นคงอย่างดีของข้อเข่านั้นกลับคืนมาแล้ว สรุปนะครับจะต้องรับการฟื้นฟูด้วยการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมเป็นขั้นเป็นตอนจากง่ายไปหายาก จึงจะพร้อมที่จะไปใช้ชีวิต ประจำวันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่เสี่ยงบาดเจ็บมาอีก การที่ผ่าตัดแล้วมีเสียงดังในข้อเวลาที่พยายามเคลื่อนไหว เป็นสัญญาณว่าข้อนั้นมีความไม่มั่นคง ไม่แน่นหนา ไม่สะดวกไม่พร้อมในการใช้งาน อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปผ่าตัดแก้ไขอะไร แต่ต้องฝึกฝนการใช้งานของข้อเข่าให้เหมาะสมเป็นขั้นเป็นตอน สิ่งที่ไม่เป็นขั้นเป็นตอนยกตัวอย่างเช่นอยู่ๆไปฝึกกระโดดสกอตจัมป์อยู่ๆไปวิ่งไปสปรินต์ หรือแม้แต่จะพยายามวิ่ง สามกิโล ห้ากิโล สิบกิโล เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ได้เอ็กซ์ไซส์ในขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานกว่านั้นมาก่อน ย่อมเป็นการเกินตัวนะครับ แล้วก็เสี่ยงบาดเจ็บ ถ้ามีปัญหาสงสัยในเรื่องการฟื้นฟู ควรปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ใกล้บ้านนะครับ มีทุกโรงพยาบาลจังหวัดนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่หรือในคลินิกหลายแห่ง ก็มีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูให้ปรึกษา ถ้าหาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูปรึกษาไม่ได้เรื่องโปรแกรมฟื้นฟู ก็ปรึกษานักกายภาพบำบัดนะครับ ที่ใกล้บ้านใกล้ตัวก็มักจะช่วยเหลือได้ ขอบคุณครับ